สวัสดีครับ ผมบอสท่าวัดระฆัง ฝั่งธนกรุงเทพ Teacher Official ครับ วันนี้นำพระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักจุ่มรักครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักจุ่มรัก องค์สวยองค์หนึ่งนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมครับ ลักษณะก็จะเป็นพระปิดตาแบบนั่งลอยองค์ครับ อย่างนี้ครับลอยองค์ศีรษะจะโตๆครับ ศีรษะจะโตๆครับโตๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ แขนก็จะลึกๆครับ แขนของท่านครับจะลึกๆ แขนของพระท่านพระปิดตาครับ พุงก็จะป่องๆอย่างนี้ครับป่องแบบป้านๆพีพีอ้วนพุงพีครับ แล้วแขนขาก็จะวางอย่างนี้ครับวางลักษณะพระครับ ขาซ้ายจะอยู่ด้านนี้ครับด้านล่างครับ ขาขวาจะอยู่ด้านบนครับ เป็นแม่พิมพ์แบบแบบประกบครับ แบบประกบแบบประกบกันดูอย่างนี้ครับ ด้านข้างจะเป็นด้านประกบ จับดูจะขบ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 เกยๆครับ จะเป็นไหนๆแบบเรียกประกบแม่พิมพ์เอามือลูบๆดูจะขบขบครับขบเหลี่ยม ขบเหลี่ยม ประกบแม่พิมพ์ครับมันจะขบขบ แล้วใต้ฐานก็ครึ่งวงกลมครับ ครึ่งวงกลมอย่างนี้ครับ เป็นครึ่งวงกลม เก่าครับดูเนื้อพระครับเวลาจับตั้งก็จะตั้งได้ครับ ตั้งตั้งได้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ อย่างเงี้ยครับ เป็นเนื้ออย่างเงี้ยครับเป็นเนื้อผงคุกรักจุ่มรักครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับอำเภอปากเกร็ดครับตำบลคลองพระอุดม เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังครับ ของจังหวัดนนทบุรีครับ ที่รับการเคารพอย่างสูงมากครับ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครับปฐมนามะหลวงปู่เอี่ยม นี่พระปิดตาพิมพ์ชะลูดใหญ่ครับ อายุเป็นร้อยปีครับ อายุการสร้างประมาณ สองพันสี่ร้อย ถ้วนๆครับ สองสี่ศูนย์ศูนย์ครับ จากการประวัติของปู่ที่เล่าสู่กันมา พระปิดตาของท่านครับเป็นอย่างนี้ครับ ดูเนื้อครับ เนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเห็นเลย พระเป็นอย่างนี้ครับ เป็นผิวสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลเนื้อในครับ แล้วก็จะมีรอยกระเทาะเป็นผงสีเทากระเทาะ แล้วก็มีผงสีขาว แล้วก็มีคราบครับ คราบนี้คือไม่ไม่ลงกูครับ เป็นอย่างนี้ครับดูด้านข้างประกบครับ แล้วก็มีรอยรักครับ รอยรัก เนี่ยครับรอยรัก จะเห็นตามผิวพรรณครับ เนี่ยครับดูความเก่าของรักโอ้โห รักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ เนี่ยครับดูด้านหลังดู ให้ดูมวลสารครับคร่าวๆครับ ดูผิวครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ พระปิดตาพิมพ์ชะลูดใหญ่ครับ หลวงปู่เอี่ยม ว่ายอดนิยมเลยอ่ะดูเนื้อด้านข้างแล้วดูนี่ความ เก่าของหลวงปู่เอี่ยมครับดูความแห้ง ความ จุ่มจุ่มรักซ้ำซ้อนครับ ผงในเนื้อผงคลุกรักครับแล้วนำมาจุ่มรัก แล้วทำให้ซ้ำซ้อนครับในองค์พระครับ อย่างนี้ครับดู ความสวยงามครับมีเม็ดมวลสารมี ผงพุทธคุณหลวงปู่เอี่ยมครับ เนี่ยดู เนื้อสีขาวครับหน้าในเป็นสีน้ำตาลครับ เป็นเบญจภาคีพระปิดตา ของวงการเลยหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ให้ดูนะครับดูครับด้านข้างประกบก็คืออย่างเงี้ยครับจะขบขบครับขบขบเหลี่ยมจับดู เกยๆยื่นๆครับเฟรมสวยงามแขนลึก ขาชัด หัวโตศีรษะมีรอยยุบนิดนึงครับ มือมีรอยยุบครับ มีรอยบุ๋มครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย เอามาให้พี่ๆได้ดูครับดู เนี่ยครับเป็นเนื้อเป็นอย่างนี้ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เนี่ยครับดู ฟอร์มนี้สวยครับแท้เด้งๆเลยครับเนื้อ ใสๆครับหลวงปู่เอี่ยม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ บอสท่าวัดระฆังฝั่งธนกรุงเทพ Teacher Official สวัสดีปีใหม่ครับสองห้าหกเก้า สวัสดีครับ